เย้
กลับมาอีกแล้วกับเกมกล่องตอ
คือในกล่องเนี่ยก็จะมีของต่างๆนานา
ค่ะ
นะคะกล่องละหนึ่งอย่างเรื่องมาวางปุ๊บเราสามคนโดยไม่ได้หมายจะบอกว่าของในกล่องนั้นคืออะไรแต่เราจะมีแค่คนเดียวที่พูดความจริงหลังจากนั้นคุณตั๊กจะมีเวลาหนึ่งนาทีในการแบบถาม
อ่าฮะ ไม่น่าจะเชื่อใจใครได้เนี่ยทั้งสามคนเนี่ย
ไม่แต่ว่าจะมีหนึ่งคนที่ที่พูดจริงพ่อ
มันจะมีหนึ่งคนที่พูดจริงค่ะ
เอาคนที่นั่งฝั่งหนูก็จะมีเวลาหนึ่งนาทีในการสอบถามว่า
เหรอ อืม
ค่ะ
อ่า
ของในกล่องมันมีรูปทรงสันฐานอย่างไรคุณก็จับโกหกเอาว่าคน
โอเค
ค่ะ
ไหนพูดโกหกคนไหนพูดจริง
ค่ะ
ได้
พ่อผอมไหม
เดี๋ยวก็ต่อยเลย
<laughs> อย่าอย่าอย่าใช้กำลังเออ
อ๋อ
เฮ้ยอย่าบังเฮ้ย ไหน
อ่ะอันนี้เดี๋ยวพวกเรา
พอเลือกกล่องไหนอะ
พี่ขอเป็นกล่องหนึ่งแล้วกันน้องเออ
เออได้เว้ย
ต้องแบบนี้สิวะแมนแมนคุยกันเว้ย
เฮ้ย และของที่อยู่ในกล่องนี้
พี่จะเปิดได้หรือยังครับ
อย่าเรียบร้อยได้ไหมเดี๋ยวกูซัดให้
เออ นี่น่ากลัวจังเลยอ่ะน่ากลัวจังเลยเมื่อกี้
และกล่องนี้อยู่
โอ๊ย เออเออ
และของที่อยู่ในกล่องนี้ก็คือ
อ่า
เอามาทำไมอ่ะ
ไม่ยากอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
อ่า
ของในกล่องนี้คือ
โอเค
รูปที่ระลึกค่ะ
รูปที่ระลึก
ใช่
สิ่งที่อีฉันเห็นนะคะคือเฟรนช์ฟรายค่ะ
อ่าชุดตรวจ เอ ที เค ค่ะ
อืม
หนึ่งนาทีนะฮะ
ค่ะ
คุณจะมีสิทธิ์สอบถามได้ว่าแต่ละคนที่บอกมารายละเอียดมันเป็น
อ่าฮะ
ค่ะถามใครก็ได้ภายในหนึ่งนาที
อย่างไร ใช่ค่ะ
อ่ะ
เริ่ม
ไปค่ะ
โอเคงั้นผมขอถามยายแปมเลยแล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ
เฟรนช์ฟรายเนี้ยอืม ใช่ของจริงหรือเปล่า
ของจริงค่ะ
ของจริง
ค่ะ
นะฮะ คุณคิดว่าผมเนี่ยหล่อไหม
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวพ่อ
กำลังจะสืบอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อ
หล่อ
อ่า
อ๋อ
หล่อ
หล่อไหม
อ๋อเป็น
หล่อ
ทอมครูซกับผมเนี่ย ใครหล่อ
ทอมครูซค่ะ
อุ้ย
ตอนแล้วแบบนี้ เห็นป่ะผมไม่เชื่อคุณแล้ว
เออ
อ่า
เออ
เออเออ
อ่ะมา
หนูค่ะ daddy
ช้างเผือกของพี่
ใช่จับแรง
คุณคิดว่า ไมคอนเนี่ย จะมาถึงเมืองไทยเนี่ยเมื่อไหร่
วันนี้ที่นี่
เฮ้ย
พูดเป็นเสียงเดียวกันหมดว่ามาแล้ว
Oh my god
My God
โอ้ my god
ถามเจนนี่ได้นะคะ
ได้ฮะสมมุติเลยแล้วกัน
ค่ะ
ผมเนี่ยจะไปจีบคุณจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคุณจะชอบผมไหม
ค่ะ นกน้ำเพลินตาสมิลาเพลินใจเมื่อ
ตอบตอบหน่อยตอบหน่อย
ชอบค่ะได้ค่ะ
เอ อ แล้วในคุณตักจะต้องทายด้วยแล้วว่าของในกล่องนั้นคืออะไรระหว่าง
รูปที่ระลึก
เป็นไฟ
เฟรนช์ฟราย
ชุดตรวจ เอ ที เค ค่ะ
ผมว่านะสิ่งที่มันจะหาได้ง่ายที่สุดเลยนะก็คือชุดตรวจ เอ ที เค
เอออ่ะคุณเป็นคนหยิบคุณเป็นคนเฉลยนะคะ
และคนที่พูดความจริงก็คือ รูปที่ระลึกหนูพูดความจริงค่ะพ่อหนูไม่ได้ตอบ
ขออนุญาตคุณตักเปล
เลือกกล่องไหนดีคะคุณเจนนี่
ดิฉันเลือกกล่องสุ่มค่ะ
ได้ค่ะคุณไม่ได้ลดค่ะ
เอาละเอามึงอยากให้กูกล่องไหนเอาเลย
สองสามสี่ อ่ากล่องนี้นะคะ
เออสุ่มมา
สาม
อุ๊ยหนัก
ตอนแล้วตอนแล้ว
และสิ่งที่อยู่ในกล่องนะคะคุณพ่อก็คือ
โอ้โหตก
อุ้ย
อ้าปากนึกว่างูเห่าจะพุ่งมาเมื่อกี้เนี่ย
กูว่าตอนทั้งหมด
คุณตักคะคุณตักเห็นสิ่งที่อยู่ในกล่องนี้คือ
ช้างหนึ่งตัว
โอเคโอเค กูไม่คุยด้วยเลย โอเคเดี๋ยวสองคน
เมืองกูกลัวนี่มันคือกิ้งก่าปลอม
อืม หรอ
เออ
สิ่งที่อยู่ในกล่องนี้คือ
คือ
ช้อนปลูกซ้ำพรวนค่ะ
ช้อนปลูกซ่อมพรวน
คุณที่ไว้ไว้ทำสวนน่ะ
อ่า โอเค เริ่ม
ค่ะ
ยายช้อนช้อนพวนอะไรเนี่ยสีอะไร
ค่ะ สีแดงค่ะ
ไม่ใช่สีน้ำเงินหรอ
ก็นี่เป็นสีแดงอะค่ะ
หรอใช้ยัง
ยังค่ะ
มียี่ห้อปะ มีแหละมันต้องแปะไว้บนช้อนพวนมาแหละเออไม่มีหรอ
ไม่มีค่ะ
ตุ๊กแกกี่ตัว
ตุ๊กแกหนึ่งตัวกิ้งก่าปลอมหนึ่งตัว
อ่ามึงอ่ากิ้งอ๋อ
อุ้ยเออ
กูตอบเลย
กิ้งก่า เออ
ช้างหนึ่งตัว
บ้าไปกันใหญ่แล้วเนี่ย
ตัวเดียวเหรอ
ใช่หนึ่งตัว
กิ้งก่ามันเป็นยังไงอ่ะตุ๊กมันมีกิ้งก่าปลอมด้วยเหรอมันมีตุ๊กแกปลอมเปล่า
มันเป็นกิ้ง ตุ๊กแกปลอมมันคือตุ๊กแกที่เห็นตามงานวัดถูกไหมแบบว่าว่าสิแต่นี่มันคือกิ้งก่าที่มันกำลังทำอาป้าแบบนี้
เออเออ อ่า
ดูทรงแล้วเหมือนคุณเจนนี่จะตัดช้างทิ้งเลยนะคะ
ใช่ทิ้งเลย
ไปเลยไป ไปขี้ครับพี่พี่ตักไปขี้ก่อนเลยค่ะ
ไปขี้ พ่อไปขี้ค่ะ
ขอตอบว่ากิ้งก่าปลอมค่ะ
เออมันมั่นหน้านะ
อ่าอ่า
สิ่งที่อยู่ในกล่องก็คือ
เออ คือ กิ้งก่าปลอม
อ๋อใจเราไม่น่าเชื่อเจนนี่
อุ้ยหนูได้คะแนน
วิน โอเค อ่าอ่าสองก็ได้สอง
ยายคะ อ่าสองเลย
ค่ะ
พร้อมนะคะ
จ้า
เฮ้ย
อ๋อ
อ่า
อุ้ย คุณเจนนี่ค่ะ
ดัมเบลน้ำค่ะ
อ
ดัมเบลน้ำค่ะ
ื ม
คุณตักค่ะ
ดัมเบลเหล็ก
ไม่ใช่สิ่งนี้ไม่ใช่ดัมเบลเล
อ่า
ย
เออ
สิ่งนี้คือ มะพร้าวถอดเสื้อ
อะไรคืออะไรวะ
มะพร้าวถอดเสื้อ
ก็เขาเขียนมะพร้าวถอดเสื้ออะ
เบาหวานขึ้นมาเนี่ย แล้วมันหลอนป่ะหรือยังไง
ไม่ใช่ก็มะพร้าวไงเนี่ย
ยายเริ่มแล้วยายถามค่ะ
มันมันอยู่ในไหนนะมะพร้าวถอดเสื้อมันเสิร์ฟมามันเสิร์ฟมา
อะไรวะ
มันเสิร์ฟมาอยู่ในมันอยู่ในแพ็คอะแพ็คที่มันเป็นกลมๆลากกลมๆบนน่ะแล้วก็มะพร้าวมันก็ปอกเปลือกไง
ก็นิ่มๆใช่ไหม
อ๋อ ไม่รู้ว่าเป็นมันเป็นมันเป็นมันเป็นเปลือกมันเป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่าเนื้อมะพร้าวอะแล้วก็มีน้ำมะพร้าวอยู่ข้างในอะแต่มันไม่มีเปลือกเลย
มัน มันมันมีมันมีฝาปิดไหม
มีฝาพลาสติกปิดอยู่
เป็นฝาพลาสติกเหรอ
ใช่
อยู่ในภาชนะอะไรไหม
ภาชนะมันคือพลาสติกทำไมถามตะกัว
มั่ว
มั่วเหรอ
ของหนูดีกว่าจริงใจดัมเบลเหล็ก
ไม่เชื่อค่ะ
ยี่สิบกิโล
อะไรนะ
ยี่สิบกิโล
สี สีอะไรคะดัมเบลน้ำ
สีม่วงค่ะ
และดัมเบลเหล็กสีอะไรคะ
สีเงิน
สีเงินขนาดน้ำหนักเท่าไหร่คะดัมเบล
ยี่สิบกิโลกรัมแต่ว่าเล็กเท่านี้ เล็กเท่านี้ เป็นเหล็กตัน
โอเคใส่น้ำไว้หรือยังคะ
ใส่แล้วค่ะ
ใส่แล้วเหรอฮะ
ใช่ไหมใส่แล้วเนาะ
ใส่แล้วใช่ไหมดูสิ
อ๋อยังไม่ใส่ค่ะ
ยังไม่ใส่ด้วยนะคะ
เออก็เลยเบา
คือตอนฉันนะนะฉันนะอยากตอบว่ามะพร้าวถอดเสื้อแต่ว่าแบบว่าตอนที่เธอบอกว่ามันมีฝาพลาสติกปิดข้างบนน่ะมันไม่ใช่ไงไม่เคยเห็น
อืม
ปกติอีมะพร้าวถอดเสื้อข้างบนมันจะเป็นมันก็ยังเป็นฝามันอยู่ ใช่ไหม
ไม่มันเป็นพลาสติกครอบ
ไม้มันเป็นพลาสติกไงพลาสติกแบบนี้
พลาสติก ใช่ครอบที่กลมๆเลยอะ
พลาสติกกลมๆอ่าสมมติ
เขาเรียกว่างงแล้วก็แม็กเนี่ย
หมุนได้หมุนได้แล้วก็ใส่น้ำอ่า
อ๋อ มันอยู่ในพลาสติกเหรอ
แล้วเราไปรู้อะไรกับเราเนี่ย
อ่า
ของฉันอันเนี้ยของฉัน
ฮะ
อันเนี้ยของฉัน
อ๋อโทษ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 
เออ ของเธอมันเหล็ก
อ๋อโอเคโอเค
ของเธอมันเหล็กเหล็กตันของเธออ่ะเออเหล็กตัน
โอเค โอเคโอเค
แต่มันคือดัมเบลนำ
ด้วย เอ้ อ
อ่ามะพร้าวถอดเสื้อ
อ้าว
แต่รู้สึกว่าเมื่อกี้มันมีความช่วยพยายามแบบช่วยบอกให้แบบเชื่อปิงปองเพื่อจะได้แล้วคิดว่าอุ๊ยปิงปองไม่ใช่ของจริงหรอกเออเทไปทางโน้น
ใช่ อยู่แล้วแน่แหม
เฉลยเลย
นี่ฟังนะคะและของที่อยู่ในกล่องเนี่ยก็คือ
อ่ะก็เฟลไปเลยค่ะไม่ได้คะแนนค่ะ
เล่นนมทำนมอยู่
เออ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 เฮ้ยเป็นนมได
เออเล่นเป็นนม
้
อ่าโอเคปิงปอง
อาต่อไปตาฉัน
ปิงปองผู้ซึ่งแบบเกรี้ยวกราดในเกมนี้มาก
ใช่เลยได้เลย
มา
ฮะ
อีเจนมองอะไรกู
อ้าวก็ เห็นแล้วไง
เออเออมีเด้งมีอะไรเล่นเกินเขาเล่นเกินเขาตลอดพ่อเล่นเกินเขาตลอด
อันนี้ว่านี่ว่า นี่ว่าทีมงานหาของไม่ทันก็เลยเอาของแบบใกล้ตัวมา
ข้อนี้ยาก
ยายคะสิ่งที่ในกล่องคือ
ที่วางโทรศัพท์มือถือรูปปลาฉลาม
ที่วางโทรศัพท์มือถือรูปปลาฉลามอืมเจนนี่คะ
เจอมันคือผู้อีสายลุงอ่ะคริสต์มาสอ่ะ
อ่าพ่อคะสิ่งนี้คืออะไรคะ
ศาลพระภูมิ หยอก จริงๆแล้วเนี่ยมันคือ หัวฉลาม
หนักกว่าเดิมอีก
อ่ะเชิญค่ะที่วางโทรศัพท์
ตบมึงนะตกลงหัวฉลามหรือว่า
หัวฉลาม
พ่อคะสิ่งที่อยู่ในกล่องมันคือ
หัวฉลาม
หัวฉลามเหรอมันเป็นอะไรหัวฉลามมันเป็นโมเดลหรือมันเป็นอะไร
หัวฉลามเลย ตัดมา แล้วก็เลาะสูตรออกมาเรื่อยๆตัดตัดตัดหัวฉลามจริงๆไม่ใช่
ตัด ไม่ใช่ตัดพ่อออกเลยเนาะ ตัดพ่อออกเลยเนาะเจนนี่สิ่งนี้คืออะไร
เออ
หัวฉลาม
ใส่รุ้งผู้ ใส่รุ้งประดับคริสต์มาสอ่ะ
ใส่ลงประดับคริสต์มาสคือมัน
แย่สีแดงสีเขียวอะไรเงี้ยขดกันอยู่เป็น
สีแดงสีเขียวขดกันอยู่
อืม
ขดทำไม
อ้าวก็มันขยุ้มมาแล้วก็เอาใส่กล่องไง
แล้วมันเป็นลักษณะยังไง detail ของมันมีปลายขนเป็น
ไม่เป็นเป็นขนเป็นขนเป็นเส้นเลยทั้งเขียวทั้งแดงแล้วก็มี
อธิบายให้ชัดเจนมองก่อน
ก็มีอีกกระดาษอ่ะห่ออยู่อย่างงี้มันก็โผล่มาด้านข้างสองอัน
ห่อตรงกลางเนี่ยเหรอ
ตอแหล
ใช่
แล้วตอนแรกบอกอย่างนี้แล้วสักพักบอกอย่างนี้
เออเรื่องของมึงค่ะ
อ่ะยาย
ค่ะ
ฉลามนี่คือฉลาม
มันเป็นแท่นวางโทรศัพท์
ท่านวางโทรศัพท์ พ่อเนี่ยตัดออกเลยเพราะว่าพ่อบอกตัดหัวแต่อีเจนเนี่ยตัดออกเลยเพราะตอนจริงคือตอนของแท้
มึงรู้ รู้ได้ไง
มึงทำเป็นมองนี่ก่อนแล้วมึงก็มองกูอย่างนี้
กูให้ข้อมูลเยอะสุดเลยนะ
มึงให้ข้อมูลที่ผิดค่ะแต่ยายคือทำเป็นเสรวนเสเลเสเลเสเอยแต่ความจริงอ่ะยายอ่ะคือพูดจริงคือเป็นที่ที่วางแบตโทรศัพท์คือวางมันเหมือนกับอะไรแล้วมันน่ารักน่ารักคือวางกุ้งกิ้งได
อ่า อ่า
้ สิ่งที่อยู่ในนี้คือที่วางโทรศัพท์ลายฉลามค่ะ
อ่า
เฉลยนะคะ
อืมดาที่วางโทรศัพท์เลย
กูยังนึกไม่ออกเลยกูจะเฉลยยังไงอันเนี้ย สิ่งที่อยู่ในนี้ก็คือ
คือ
หัวฉลามค่ะ ถือเลยค่ะพ่อถือถือ ถืออ่ามอบมอบให้น้องมอบให้น้อง
มันเป็นของจริง มันเป็นของจริง
แต่ว่าจริงๆจริงๆตอนแรกอ่ะฉันฉันฉันก็จะตอบนะแต่ว่าแบบหัวฉลามกูก็ไม่ไม่ค่อยแน่ใจว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ย
อืม
แต่กูรู้สึกว่ากูก็อาจจะผิดเองที่กูเดาว่านี่มันเป็นที่วางโทรศัพท์รูปหัวรูปปลาฉลาม
อืม
อ๋อคือยายตอบถูกแล้วแต่ยายนั่นไปตอบซ้ำ
อืม เออเออ
ใช่แล้วพอตอบซ้ำปุ๊บอะมือต้องเห็นว่าประมาณสองวินาทีอะเดี๋ยวก็ไปกอภาพดูละกันกูกับไอ้เจนนี่มั้งเนี่ย
อ้าว โอ๊ยกูปวดหัว
เอาเดี๋ยวเชิญคุณตาตรง
ครับผมครับ
เชิญค่ะ
กลางเลย
ผมครับผม
พ่อพ่อเชิญค่ะ
ค่ะ อ่ะก็ได้ฟังเรื่องราวทั้งสนุกสนานทั้งเรื่องราวดีๆที่เกิด
ค่ะ
ครับ
เออ
ขึ้นในชีวิตของคุณตั๊กนอกจากละครแล้วตอนนี้ยังตามดูอะไรของคุณได้อีกบ้างคะ
ตามดูเลยฮะก็ Facebook บริบูรณ์ Family ฮะ
อ๋อ
YouTube บริบูรณ์ Family ครับผมใช่ฮะติดตา
ไปติดตามตรงนั้นได้
ได้
มดูได้ครับผม
แล้วก็ฝากผลงานพ่อใดๆถ้าเจอก็เออ
นะคะ
นะจ๊ะ
ชื่นชมพ่อหน่อย
โอเค
นะคะ
ครับผม
โอเคเอาวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากนะคะคุณตั๊กบริบูรณ์ค่ะ
ได้ครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะพ่อ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ